สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมวิทยาจากไร่วิทยานะครับผม เดี๋ยววันนี้พามาดูการปลูก หญ้ากินีบอมบาซ่านะครับ แปลงนี้เป็นแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ของไร่วิทยาเรานะครับ โดยแปลงนี้ มีพื้นที่ รวมๆประมาณ สิบไร่นะครับ ก็ ลักษณะการปลูกเราก็จะปลูกเป็นแถวนะครับ ครับ ให้ แถวสม่ำเสมอกัน เพื่อที่จะกำจัดวัชพืชได้ง่ายนะครับ นี่เป็น สภาพการทำงานของ ของทีมงานนะครับ ก็ กินีบอมบาซ่านี้นะครับ ก็จะเป็นที่นิยมมากใน ในบ้านเรานะครับ ในในเมืองไทยเรา แล้วก็ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ กินีมอมบาซ่าในแต่ละปีของไร่วิทยาเรา ทั้งที่ผลิตเองแล้วก็ทั้งที่ของกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในเครือข่ายของไร่วิทยาเรานะครับ แต่ละปีเราผลิตเมล็ดพันธุ์ได้อยู่ในระหว่าง ประมาณ สิบห้า ตันบวกลบนิดหน่อยนะครับ ในในช่วงช่วงนี้นะครับ แต่เป้าหมายของเรา ในปีนี้คือเราต้องผลิตให้ได้ ยี่สิบ ตันนะครับ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะครับ นี่นะครับผม ก็ หลังจาก ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ เดือน เดือนมิถุนายนนะครับ เดือนมิถุนายนนี้เรา เราทำการปลูกครับ ต้นกล้าที่เรานำมาปลูกนี้ก็จะมีอายุประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ แล้วก็ แปลงผลิต เมล็ดพันธุ์ชุดนี้นะครับ เราจะ เก็บเมล็ดในเดือนพฤศจิกายนนะครับ หลังจากเก็บเมล็ดแล้ว เราก็จะ นำไปผึ่งให้แห้ง ได้ความชื้นตาม มาตรฐานนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะ เอาเข้าเครื่องคัดนะครับ คัดเมล็ดถึงสองรอบนะครับ แล้วก็ เมล็ดพันธุ์หลังจากเก็บเมล็ดแล้วเราต้องพักตัวอย่างน้อยสองเดือนนะครับ สองถึงสามเดือนถึงจะเปิดจำหน่ายเมล็ดพันธุ์นะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ สนใจเมล็ดพันธุ์หญ้ากินนีบอมบาซ่าหรือเมล็ดพันธุ์หญ้าชนิดอื่นนะครับ ติดต่อ สั่งซื้อได้ที่เพจ Raiwittaya เราได้เลยครับ หรือเข้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Raiwittaya ดอท คอม นะครับ ก็เรา ผลิตเองนะครับ ในส่วนของเมล็ดพันธุ์ หลายๆชนิดเราผลิตเอง แล้วก็บางชนิด อ่าก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในเครือข่ายของเรานะครับ เป็นผู้ผลิตครับ แต่กลุ่มเกษตรกร ของ Raiwittaya เราก็จะมีมาตรฐานควบคุม อ่าเป็นมาตรฐานเดียวกันครับผม ครับ สวัสดีครับผมฝากด้วยครับ ฝาก เมล็ดพันธุ์หญ้าจาก Raiwittaya ด้วยครับ คิดถึงเมล็ดพันธุ์หญ้า ให้คิดถึง Raiwittaya เท่านั้นครับ